โอ้พี่ยืนทำอะไร
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า
ถ่ายด้วยดิพี่อ่ะ
พี่ชื่ออะไรเหรอครับ
ขอหน่อยดิพี่ข้าวอ่ะซื้อ
ชื่อแจ็คกี้ครับ
หิว
เราอ่ะ
หนู พอดีหนูได้รับแบบสารจากเพื่อนหนูอะครับ
พี่
หนูมาตามหาเพื่อนเขาเอ้ยมาตามหาพี่ชายเขา
มีไหม ข้าวอะ
เพื่อนหนูเฉย
พี่ชายเขาชื่อโรเบโตกับอาเธอร์ครับ ใช่ครับ
เขาอยู่ไหนอะครับ
หนูยังไม่รู้เหมือนกันครับ แล้วหนูถามหนูถามเพื่อนว่า พอจะบอกลักษณะของพี่ชายได้ไหม
อ๋อพี่
เอ่อเขาได้ยินไหมครับ
ได้ไหม
หนูหนูได้ยินแต่เสียงตรงนั้นอะ
เอ่อได้ยินครับ ลักษณะยังไงนะครับ เขาบอกว่าไง
เพื่อนหนูบอกว่า ไม่ได้เจอกันสองปีแล้วครับอืมไม่รู้ว่าพี่ชายเขาเปลี่ยนไปยังไงบ้าง แต่ว่าเขาบอกว่า ต้องให้หนูมาตามหาพี่ชายทั้งสองคนให้เจอครับ ชื่อ
อ๋อ
โรเบโตกับอาเธอร์ แล้วก็ วันนี้เป็นวันพิเศษของพี่ชายเขา
พี่ผมชื่อโชค
เขาส่งหนูมาแบบให้ตามหาให้เจอให้ได้เขากำชับไว้อย่างนี้ครับ
ดีกว่าเว้ยอยากชกอยากชกเว้ยอยาก
หนูก็เลย หนูไม่รู้ว่าจะตามหาเอ่อยังไง เพราะหนูไม่รู้รูปร่าง ลักษณะของพี่ชายเพื่อนเลย หนูก็เลย
อ๋อหนูก็เลย
แต่งตัวเป็นเพื่อนหนูครับ
อ๋อครับ
ใช่ครับ แล้วลองโพสต์ทวิตถาม
ถึงว่า
ก็ โพสต์ขอเบอร์พี่โรคนชื่อโรเบโตอะครับ แต่เขาไม่ตอบ แล้วก็โพสต์ เอ่อขอเบอร์พี่อาเธอร์ แล้วพี่อาเธอร์ก็ตอบแต่หนูก็ยังไม่รู้ว่าใช่ อาเธอร์เดียวกันหรือเปล่าครับ
ใช่นะครับ ใช่ไหม
สรุปพี่ชื่ออะไรครับ
ใช่ครับ ใช่ใช่
ใช่ใช่ไหมครับ
หนู
ใช่ครับ
หนูเจอคนนี้เมื่อวานเขาเล่นเขาเล่นหนึ่งหนึ่งกับหนู
เอ้า
เขาบอกว่าเขาชื่อแจ็คกี้
อ้าวสรุปพี่ชื่ออะไรกันแน่ครับพอดีหนูตคือเขาฝากหนูมาบอกว่า สำคัญมากๆ อยากให้หาพี่ชายเขาให้เจอ เพราะว่าอ่าเนี่ยครับเขา เขาเขียน อ่าใส่กระดาษมาให้หนูจริงๆอ่ะหนูไม่เห็นแต่ว่า น้องยามาโตะเขา ค้นในกางเกงหนูดูเมื่อกี้แล้วเขา เจอโน้ตเขียนไว้ว่า อย่าลืมหาพี่ชายของเราให้เจอนะ ฝากสุขสันต์วันเกิดพี่ชายทั้งสองคนด้วย วันนี้เป็นวันสำคัญ
เขียนยาวเลย
ของเขา ใช่แล้ว
มีไหมครับ
พับมาในกระดาษนะครับ หนูอ่านตามกระดาษที่พับมาเลย เขา ฝากมาบอกว่า
ร้องเพลงสิ
คิดถึงครับคิดถึงพี่ชายของเขามาก
แล้วเขาไปไหนครับ
คิดถึงน้องสาวเหมือนกันครับ
เขาไปไหนอะ
เขาเขายังไม่ว่างมาเลยครับตอนนี้
ใช่ครับ
เขามีแบบติดงานที่ต่างประเทศค่ะ
โอ้พี่ก็อยากเจอน้องสาวเหมือนกัน
ใช่
ได้ครับเดี๋ยวหนูไปบอกให้ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือวันนี้เขากำชับมาว่าต้องหาให้เจอแล้วก็ ต้องมา
ร้องเพลงดิ
อวยพรวันเกิดให้พี่ชายของเขาทั้งสองคน
แล้วก็ร้องเพลง
อืม
เขาฝากเพลงไว้ครับ
พี่ผมลืมแล้วเมื่อกี้ท่าอะไรนะ
ได้ครับ เพลงอะไรครับ
แต่สรุปพี่คือพี่ชายของเพื่อนหนูจริงๆใช่ไหมอ่ะ
ใช่ครับแต่ว่าพี่ชื่อแจ็คกี้นะ
แจ็คกี้เหรอ
อ่า
แต่เพื่อนหนูบอกว่าพี่ชายเขาชื่อโรเบโตกับอาเธอร์นะ
อ๋อเพิ่งเปลี่ยนชื่อมาครับเปลี่ยนเป็นแจ็คกี้มาครับ
เนี่ย เขาเขียนไว้ใน กระดาษนะครับใช่ไหม ยามาโตะเขาเขียนไว้ใช่ไหม
ครับ
เขาเขียนไว้ว่าอะไรครับ ช่วยพี่อ่านหน่อย
Happy Birthday พี่ชาย มีความสุขมากๆครับ
เห็นมา
ใช่ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เขาเขียนไว้ประมาณนี้ครับแล้วเขาก็บอกว่า ถ้าเกิดหนูหาพี่ชายเจอแล้วเดี๋ยวถ้าเขาว่างๆเขาจะมาหาพี่ชายเขาด้วยตัวเองเพราะว่าเขาคิดถึงพี่ชายเขามาก
ร้องเลย
พี่ได้ยินผมไหมพี่ถ่ายยัง
ร้องเลย
ฮัลโหลพี่
เขาฝากมาให้พี่ๆหนึ่งบทเพลงด้วยครับ
คือผมเท่ไหม
ร้องเลย
อยากฟังไหมครับ
ฝากฟังครับ
อยากฟังครับอยากฟัง
โอเคครับ เขากำชับมาแบบ
น่ารักจุง
ต้องให้หนูหาให้เจออ่ะหนูก็ ไม่รู้จะทำยังไงก็เลย ต้องต้องแต่งตัวเป็นเพื่อนหนูเพราะหนูคิดว่า พี่ชายน่าจะไม่ลืมน้องสาวของเขาอยู่แล้ว
โหไม่ลืมอยู่แล้วครับน้องรักเลยไม่ลืม
ไม่มีลืมครับไม่มีลืม
ดีใจแทนเพื่อนเลยครับเดี๋ยวหนูไปบอกเพื่อนให้ให้เขารีบมาหาพี่ชายเขาเพราะว่าต่างคนก็น่าจะต่างรอเหมือนกัน
จริง
ถ้าเพื่อนหนูได้ยินอย่างนี้คงดีใจ
อาเธอร์บอกอยากเจออยากเจอนานแล้วครับอาเธอร์บอก
อืมโอเคครับเดี๋ยวยังไงหนูจะเก็บทุกคำพูดไปพูดให้เพื่อนหนูฟังได้เยอะที่สุดครับจะจำกลับไปให้เยอะที่สุด
ขอบคุณครับ
แน่ครับเดี๋ยวเขา
ขอบคุณครับ
ฝากเพลงมาสุขสันต์วันเกิดนะครับ งั้นเดี๋ยวหนู
โอเคครับ
ร้องเถอะ
ร้องให้ฟังเลยแล้วกันนะครับ
โอเคครับ
ได้ครับได้ครับ
โอเคครับขอเวลาสักครู่หนึ่ง
อบอุ่นเสมอ คิดถึงไหมคิดถึงพี่ชายไหมครับ
เมลลี่เอ็งชวนพี่เขาคุยก่อนรอพี่แป๊บนึง
เอาเดี๋ยวบอกเตรียมมาแล้วไง
ได้ เออ พี่พี่ชื่อ พี่ชื่อแจ็คกี้ใช่ไหม
ใช่ครับแจ็คกี้
แล้วพี่คนใส่ผ้าโพกหัว
ชื่ออาเธอร์ครับ
โอ้ที่เป็นพี่ชายของบอสหนูใช่ไหม
ใช่ครับ
เอ๊ะแต่อีกคนนึงเขาชื่อโรเบอร์โตนะ
พี่เพิ่งเพิ่งเปลี่ยนชื่อมาครับ เปลี่ยนมาเป็นแจ็คกี้
อืม แต่เมื่อวานพี่ยังหนึ่งหนึ่งกับหนูไม่เสร็จเลย
เราตึงอะดิพี่ไม่ไหวอะ
โอ้ ไม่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 หนูหนูหนูแพ้พี่เยอะมาก เขาเขา เออบอสหนูเขามีของขวัญมาให้พี่ชายสุดที่น่ารักของเขาด้วย
ผิดผิดผิด
พี่ซีรีนได้ยัง
ไม่ ไม่ต้องรีบครับรอได้รอได้ครับ
แล้วพี่พี่สองคนรู้สึกยังไงบ้างครับ ที่
ปิ้ว
อีกไม่ อีกไม่นานพี่ก็จะได้เจอน้องสาวพวกพี่ๆแล้ว
มาแล้วครับ
ดีใจครับรออยู่เนี่ย
คิดถึงครับคิดถึง
อยากเจอมาก
ได้ครับหนูพร้อมแล้วนะครับ เป็นเพลงที่เขาเป็นความรู้สึกของ เพื่อนหนูเองครับที่อยากจะส่งมาให้แล้วก็ ฝากสุขสันต์วันเกิดด้วยแล้วก็เป็นเพลงที่บอกถึงความรู้สึกเขาตอนนี้ฮะ
ฝากฝากถามน้องได้ไหมครับเมื่อไหร่น้องจะมาเล่นด้วยกัน
ได้ครับ ได้ครับเดี๋ยวกลับไปถามให้เลยโอเคไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวลองฟังจากเพลงนี้ดูก็ได้ครับน่าจะเป็นความรู้สึกของเพื่อนเขา
ได้ครับ
โอเคครับ เขาว่าฝนมันทำให้คนเหงา หรือเพราะฟ้าที่มองฉันว่างเปล่า ความอ้างว้างมันเกิดจากลมหนาว หรือดาวที่มองดูอ่อนแรง หรือเพราะเสียงแมลงฤดูร้อน หรือเพราะฟ้ากำลังทอแสงอ่อน ฉันว่ามันก็อาจไม่มีผลแต่ไม่มีสักคนให้เฝ้ารอ อยากรู้หรือเปล่า ว่าฉันรู้สึก เหงา เมื่อไร ก็ไม่ได้บ่อย ครั้งมากมายแค่ตอนที่ไม่มีเธอ อยากเจอเหลือเกิน ยิ่งคิดถึงเธอ เท่าไร ยิ่งทำให้รู้สึกว่าขาดเธอแล้วทำฉันทนแทบไม่ไหว
ปิ้ว
และ
จ้างสิบให้ล้านเล่นล้าน
ยิ่ง แน่ใจ ที่ทำให้ฉันหวั่นไหว ไม่ใช่ความเงียบงัน แต่มันคือทุกครั้งที่คิดถึงเธอ
พอดีว่าพี่ไอติมฝากกอดครับขอกอดหน่อย
คนที่เหงายังไงก็คงเหงา ไม่ใช่เพราะทะเลที่ว่างเปล่า
ขออนุญาตนัว ขออนุญาตนัวได้ไหม
ฉันว่ามันก็อาจไม่มีผล
ไอโตะ ยามาโตะขออนุญาตนัวนะ
แต่ไม่มีสักคน ให้เฝ้ารอ
ขออนุญาตนัว
อยากรู้หรือเปล่าว่าฉันรู้สึก เหงา เมื่อไร ก็ไม่ได้บ่อย ครั้ง มากมายแค่ตอนที่ไม่มีเธอ อยากเจอเหลือเกิน ยิ่งคิดถึงเธอเท่าไร ยิ่งทำให้รู้สึกว่าขาดเธอแล้วทำให้ฉันทนแทบไม่ไหว และ ยิ่งแน่ใจ ที่ทำให้ฉันหวั่นไหว ไม่ใช่ความเงียบงัน แต่มันคือทุกครั้งที่คิดถึงเธอ
โหเพราะมากเลยครับ
โห
เพราะมากเลยครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
Happy birthday ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วเรา ชื่ออะไรนี่
Happy Birthday ครับ
เราเราชื่ออะไรครับคน
หนูเหรอครับ
ใช่
หนูชื่อซีรินเหล่าซือตือป้อยไก่ลูกป๊าป๊ามะกะเหว่าหัวแดงครับ
นามสกุล ยาวมากเอาดีอันนี้นามสกุลเราจริงไหม
จริงครับเป็นนามสกุลของพ่อหนูเองครับ
อ๋อ
หนูเป็น
อย่าถามนามสกุลหนูนะ
น้อง อ่า ในแก๊งของน้องสาวพี่อะครับ
ใครเหรอครับ เจตตี้เหรอ
หนูเป็น ฮะ
เป็นน้องของคนในแก๊งพี่เหรอ
หนูหมายถึงหนูเป็นน้องหนูเป็นเพื่อนกับน้องสาวพี่อะครับอยู่ในแก๊งน้องสาวพี่ถูกครับถูก
อ๋อ อ๋อ
ใช่ นี่เป็นเพื่
ใช่ครับ
ฟังฟังผิดครับนึกว่าเป็นเอ่อน้อง
อน
มันเป็นเพื่อนหนูตอนไหนวะ
คนในแก๊งพี่
หนูหนูเป็นน้อง
มันเป็นเพื่อนหนูตอนไหนวะซีรีนอะ
อ๋อ
อันนี้เป็นเพื่อน
ครับ
นี่หนูเป็นน้อง
เขาฝากมาบอกว่า
สวมรอยสุด
สุขสันต์วันเกิดขอให้พี่ชายของเขาทั้งสองคนมีความสุขเดี๋ยว ถ้าเขาว่างเขาจะมาหาปี้ครับ
โอเคครับรอครับ
ได้เลยครับรอครับ
โอเคเจ้าส่วนเพลงเมื่อกี้ก็เป็นความรู้สึกที่เขาอยากมาเจอครับ
ๆมาถึงเวลาละมันถึงเวลาของหนูละ
ได้ครับได้ครับ ขอบคุณมากนะครับอยากให้มาเล่นด้วยกันครับ
ขอบคุณครับ
เอิมเขาเขาฝากของขวัญมาครับ
อาเธอร์รอ อาเธอร์บอกว่าอยาก
พี่ครับ
อันไหนครับ
ได้นะครับ
ของขวัญ นี่ครับ ฝากกอดมาครับ
โอ้ขอบคุณครับ
อะไรพี่
นัวนัวขออนุญาตนัวนะ
ว่าไงพี่
นี่ครับ
ขอบคุณครับ
ครับพี่
Happy birthday ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบขอบคุณมากๆครับ
ชื่อ
ขอบคุณครับขอบคุณ
พังพี่
แล้วแล้วเราชื่ออะไรเนี่ย
ตอนแรกนึกว่าจะไม่เจอแล้ว
หนูเหรอ หนูชื่อยามาโตะครับ
พังฮาศาสตร์
อ๋อ ยามาโตะ
ครับ
ชื่อเหมือนผู้ชายเลยเรา
ยามาโตะ แต่หนูเป็นผู้หญิงนะ
จริงๆชื่อยางมาตอยครับ
ฮะ
ไม่ใช่ยางมาโตะไอเด็กนี่มันแอบอ้างครับ
จริงครับ ชื่อยามาตอย
ถูกครับยางมาตอยนามสกุลสอยไข่มดแดง
อ๋อ ครับ
ถูกครับ
ไม่ใช่ครับ
โห
พี่เขาชอบโกหกครับ พี่สองคนนี้
เอ็งไปก่อนเขาเอ็งเอ็งเอ็งอ่านในกระดาษพี่ใช่ไหมบรรทัดสุดท้ายอ่ะพี่
ไม่โกหกครับ
กู
ลืมอ่าน
กูกูโพสเรียกบาย
เปล่าครับหนูนัว
แล้ว
จีสิบรอบไม่มีใครมา
แล้วเมื่อไหร่จะได้เจอน้องสาวครับ
สวัสดีครับใครครับเนี่ย
เออเขา ตอนนี้พี่เขากำลังติดงานที่ต่างประเทศครับ
น้องๆไม่เหรอ
ถ้าเขาว่างเดี๋ยวหนูจะพาเขามาครับ
อ๋อครับโอเคครับ
อืมกินนี่
พี่ทำอะไร
พี่ พี่อยากจะฝากอะไรถึงน้องสาวพี่ไหม
ฝากอีกแล้วเขาฝากไป
คิดถึงครับคิดถึง
ทำอะไร
แล้ว
คิดถึงมากหรือเปล่า
ไปครับไป
มาครับ
โอเคครับ
คิดถึง
ไปครับ
พี่คิดถึงผมไหม
คิดถึงใครครับ
ขอบคุณครับ
ได้ครับเดี๋ยวหนูไป
คิดถึงครับ
พี่พี่ซีลินครับพี่ซีลิน
ว่าไงพี่
พี่ซีลิน ทำไมพี่เงียบอ่ะ
สวัสดีครับ
เนี่ย
สวัสดี
พี่ซีลิน อ้าวพี่ซีลินเงียบทำไมอ่ะ
หูดับเป่า
ผมชื่อซีรีนพี่ชื่ออะไร
พี่ซีลิน
ครับ
เอ้า
พี่มีแฟนชื่ออะไรนะเจตตี้เหรอ
อุ๊
ไม่ใช่น้อง
แฟนแฟนผมเอง
แฟนพี่ชื่อเจตตี้เหรอ
ปะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ใครเนี่ย
พี่ชื่ออะไร พี่พี่
พี
เอ้า
่
มีแฟนหรือยัง
มีคนโอนมาให้หนูห้าหมื่นเจ็ด
ฮะ
มีแฟนยัง
ใช่เหรอ
มี
อะไร
เออใคร
แฟนไหม
นะพี่
ไม่รู
มีแฟนไห้ม
เดี๋ยวหนูกลับไปบอกให้
ยังไม่มีพี่เป็นแฟนผมไหม
ให้ครบ
เออ
เป็น
ทุกคำพูดโอเคไหมครับ
ฮะ
อะไรนะ
เขาเป็นแฟน
ได้ครับขอแบบ
เป็น
กันง่ายขนาดนี้เลย
พี่ขอเบอร์หน่อย
โอเคไหม
ฮะ
บอกว่า
เป็นเป็นแฟนกันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
อยากเจอแล้วก็อยากให้มาหาถูกไหม
หนึ่งเก้าสี่สองห้า
ใช่ครับ
โอเคครับ
พูดจริงนะเนี่ย
ชื่ออะไรครับ
เอาได้ครับเดี๋ยวหนูไปบอก
ฮะ
ชื่ออะไรอ่ะ
ให้ครับ
ชื่อพัง
ตอนแรกนึกว่า
ได้ครับ
พัง
จะไม่เจอแล้วหนูก็เลยต้อง
พัง เราชื่อหมามุ้ย
ใช่พี่
แต่งเป็นเพื่อนหนูเพราะหนู
คุงนะ
ผมชื่อพังนะ
ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับ
พัง
พี่ชายเขา
อืม
พร
เลยอะครับ
พี่พาไป
พัง พังฮาศาสตร์พังฮาศาสตร์พี่รู้จักไหม
พาไปเปลี่ยนเป็นหัวหน่อยได้ไหม
อ๋อวันพีซเหรอคะ
ครับเดี๋ยวหนูไปบอกให้ครับ
ใช่
อืม ก็เคยไปอยู่นะเกาะนั้นน่ะ
อืม พี่คนนี้ที่พี่เหมยลี่ช
คือ feel like
อบไม่ใช่เหรอ
อ้าว
ฮะ
อ้าว เขามาเป็นแฟนกับพี่เมื่อกี้อะ
ฮะ
อ่า พี่
อ้าว
เขาเป็นแฟน
เอาสามเศร้า
ไอไอ
กัน
นะแบบเนี้ย
ไอยางมาต่อยพูดอะไรเนี่ย
อะไรหนูยังไม่รู้จักเขาเลยหนูจะไปชอบเขาได้ยังไง
อื
น้องอย่าไปชอบเลยอย่าเราอย่าไปรัก
ม
แต่เขาแต่เขาแต่เขาเป็นแฟนกับพี่หมามุ้ยแล้วนะเนี่ย
ผู้ชายง่ายๆเว้ย
เอา
ใช่เมื่อกี้เลย
ผมมีแฟนหลายคนได้
ใช่เราด้วย
ฮะ
มิซี
เอาไหม เป็นแฟนผมกันไหม
เอา ไปไหมเหมยลี่เป็นไหมอีกคนนึง
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ
งั้นเราขอเลิกกับเธอนะ
เอา เป็นแฟนไว้ก่อนพี่
<laughs>
โชคดี โชคดี
เอา
อืม
คุณเป็นไรแม่ไก่แจ้
พี่ชื่ออะไรอ่ะพี่หมามุ้ย
ฮะแม่ไก่แจ้
พี่หมามุ้ย
พี่พี่ผมซื้อรถมาใหม่
พี่
จ๋า
ดูไหม
แล้วเราชื่ออะไร
พี่
หนู
ผมซื้อรถมาใหม่
เฮ้ยตัวตัวเป็นไรตัวฮะ
ชื่ออะไร เธอชื่ออะไรอ่ะ
ตัวเป็นไร
หนูเออหนูชื่อยามาโตะ
ยามาโตะ
ฝากบอก
พี่
ฝากบอกให้เขารีบมาได้ไหมครับ
ซื้อรถมาใหม่ ผมซื้อรถมาใหม่
รออยู่ครับ
ได้ค่ะ
ไปไหม ไปได้สี่คน
ขอบคุณครับ
โกโกโก้
ค่ะ
ไปไป
โห
พี่
ไปได้สี่คน เอา
พี่ต้องลงคนขับต้องลง
เอามาคนขับลงไปดิเดี๋ยวเอาไปเอง
โอเค
เอางี้เอามาต่อยเองต่อยพี่ไหม
พี่ขึ้นเลยครบสี่
โอเคไปด้วยกู
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
้
ขอบคุณค่ะ
พี่ยัง